ขอกินคำใหญ่เลยนะ
เอาเลย
1 2 3
โอ้ โอ้โห Signature บะช่อหมี่
เดินทางต่างประเทศครั้งแรกหลังเปิดประเทศค่ะ ทริปสิงคโปร์ 21-25 มิถุนายน 2565 หรือปี 2022 5 วัน 4 คืน EP ที่ 4 วันที่ 2 เดินจากโรงแรมไป China Town Maxwell Food Center Maxwell MRT TE 18 วัดเฉิงหว่องเบียว หน้าโอเอเชียโฮเทลแอทตันจงปากา
วันนี้เป็นวันที่2ของการเดินทางนะคะ นี่นะคะวัดพระเขี้ยวแก้ว แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Maxwell Food Center วันนี้เรามีคิวจะไปทำอะไรกันคะป้า
เดี๋ยวไปไหว้พระที่วัดพระเขี้ยวแก้วก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปข้างหลังไปซื้อหมูแผ่นหมูหยองที่ร้านบีเชียงเฮียง แล้วก็เดินกลับมาที่ Maxwell Food Center มากินข้าวมันไก่เทียนเทียนค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีข้าวอะไรที่เธอบอกให้กินข้าวหมูทอดใช่ไหม
ข้าวหมูทอดมีร้านใหม่ นี่ค่ะ ป้าแบบว่าแบกเป้มา
มาใส่หมูหยอง
<laughs> คุณผู้ชม และแล้วสถานีสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Maxwell นะ ใช้รหัสว่า TE18 นะคะ ซึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเรามาเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้เนี่ยรอที่จะเปิดนะคะ น่าจะใกล้เสร็จแล้ว อยู่ด้านข้างของวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะ ให้ป้าชมพู่เก็บภาพอยู่ นี่ค่ะ ก็จะมีทางที่แบบแท็กซี่เข้าอะไรต่างๆด้วยเลย Maxwell Food Center สามารถเข้าไปทานข้าวมันไก่เทียนเทียนและร้านดังๆอีกหลายๆร้านนะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ
เวลาป้าชมพู่กับป้าทับทิมไปเที่ยวพร้อมกันนะคะ เราก็จะแบ่งหน้าที่กันค่ะ ก็คือป้าชมเนี่ยจะเป็นคนถ่ายภาพ ส่วนป้าทิมเนี่ยเขาก็จะถ่ายกล้อง GoPro นะคะ แล้วก็พากไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปของเราเนี่ยก็จะมีรูปภาพมาอยู่ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อว่าจะได้เก็บความทรงจำของเราไว้ เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ เวลาเรามาดูภาพเก่าๆอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่า สนุกชุ่มชื่นหัวใจ เวลาเห็นภาพที่เราไปเที่ยว ไม่ใช่แค่เป็นภาพที่เป็นคลิป แต่เป็นภาพนิ่ง เราก็เอามาใส่ในนี้ก็จะได้เป็นที่เก็บภาพของเราค่ะ ตรงจุดนี้เป็นชั้นดาดฟ้าของวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ เราไปเดินวงล้อนี้ค่ะ เราใช้มือขวาจับที่ราวนะคะ แล้วก็เดินไปตามเข็มนาฬิกาค่ะ 3 รอบ ระหว่างนั้นก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน เสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินชมสวน เขาก็จะมีสวนดอกไม้ สวนต้นไม้สวยงามค่ะ แล้วก็รอบๆของ บริเวณนี้นะคะ จะมีเป็นพระค่ะ อยู่ทุกทิศเลย เป็น4ทิศเลย ก็เก็บภาพมาฝากให้ชมกันนะคะ จากวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซื้อหมูแผ่นหมูหยองก่อน แล้วค่อยมากินข้าวที่ Maxwell Food Center แต่ปรากฏว่าเริ่มหิวค่ะ เพราะตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงละ ก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่ Maxwell Food Center ก่อน ก็ประชมไปเก็บภาพร้านต่างๆที่อยู่ใน Maxwell ณ เวลานั้นนะคะ แล้วก็ไปซื้อข้าวมันไก่เทียนเทียนมากินค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Maxwell Food Center นะคะ ใครๆก็รู้ว่ามาที่นี่เพื่อ นี่ค่ะ วันนี้เรามา รื้อฟื้นความทรงจำนะคะ กับข้าวมันไก่เทียนเทียน
ขอกินคำใหญ่เลยนะ
เอาเลย
นี่
พกช้อนมาเองด้วย
1 2 3
โอ้ โอ้โห เป็นไง สมกับที่คิดถึงนะ โอเค และที่สำคัญเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ซอสดำมานะ เราขอนะ แล้วก็เราสั่ง ถั่วงอกนะ ถั่วงอก เขาจะมีแบบใส่ปลาหมึกกับไม่ใส่ปลาหมึกนะ เราเอาแบบไม่ใส่ปลาหมึกอ่ะ กินแหนมกับข้าวมันไก่ จริงวันนี้เราจะกินอีกร้านหนึ่งนะ แต่เขาปิด
ที่กินอีกร้านหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ข้าวมันไก่ป้าถิ่นเขาจะกินข้าวหมูทอด
ใช่เขาแนะนำมาเราก็เลยอยากจะลองกิน อ่ะพอก่อนไหมป้าให้ทีมกินบ้าง
<laughs> ขออีกคำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่ง
เอ้ย นี่เราก็ต้องถ่ายด้วยความระมัดระวังนะ ไม่ให้ใครเดินผ่านไปผ่านมา เอาล่ะ
ป้าทิมกิน
อ่ะ
สมการรอคอย เสียดายนิดนึง ไม่ติดหนัง
โอ้
พิมลืมบอกว่าสกิน
ไม่ลืมบอกเขาว่าเอาแบบ เอาน่องอ่ะ
เดี๋ยวมากิน ถั่วงอกบ้าง เต็มๆเลยค่ะ เต็มๆเลย คือมาทุกครั้งก็ต้องสั่งถั่วงอกเหมือนกัน เฮ้ย เอาอีกคำหนึ่ง กินจานเดียว
คืองี้
อย่างนี้แหละเราจะได้กินได้เยอะๆหลายอย่างนะเพราะว่า
หลายอย่าง
เรามาที่เนี่ยเพื่อจะกินกินแล้วก็กินเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะแบ่งๆกันกิน ไอ้กินนึง โอเค ฟินไหมคะ
หลังจากนั้นเราก็มากินบะหมี่หมูสับร้านนี้เลยนะคะ เขามีคูปองให้ด้วยค่ะ ให้ไปซื้อน้ำที่ร้าน 1/08 ก็ได้น้ำอ้อยมา กินกับบะหมี่ดูน่ากินมาก เดี๋ยวจะบอกว่า ทำไมถึงมากินนะคะ
เอาละค่ะ เราก็ได้เมนูใหม่มานะคะ นี่เลยค่ะ signature บะช่อหมี่ นี่ ร้านนี้ ร้านนี้ นี่โหบะช่อ
ก็ชอบ แล้วมี
เกี๊ยว
เป็นแผ่น
เต้าหู้ป่ะ
อย่างกับเต้าหู้หรือว่าแผ่นเกี๊ยวอย่างกับแผ่นเต้าหู้มากกว่า
นะเอาออกนิดนึง
เนาะ
กินร้านนี้แล้วก็ได้ส่วนลดไปซื้อ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย 30 เซน
ขอชิมเลยนะ
กลิ่นหอมมาก คือต้องบอกว่าเราได้ร้านนี้มาจาก นะ ถ้าเราได้ยินเสียง เพื่อนเพื่อนเราที่นั่งทานอยู่ข้างๆเนี่ยแหละค่ะ เขาสั่งมาแล้วเราก็เห็น เราก็เลยขอด้วย อร่อยอ่ะ
เส้นเส้นเส้นดูดีมากเลย
เริ่ม เป็นบะหมี่ นี่ค่ะ ให้ดู โอ้โห เดี๋ยวเราจะให้ดูร้านด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นเจ้าของร้านนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเขาอนุญาต นะคะ Minced Pork Noodle นะ
นี่
ร้านนี้ เอาละค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันว่ามันคืออะไร นะ เมื่อกี้ มีคนก็มาขอ
ฟองเต้าหู้
ของเต้าหู้ <laughs> นะ เด็ดของเขาคือ บะช่อ
ต้องชิมเป็นทั้งชิ้นเลย
นะ อันนี้จะเป็นแบบ แล้วก็จะมีแบบหอมเจียวด้วยนะ เหมือนที่บ้านเลยที่ชอบใส่หอมเจียว โอ้ย พองไหมพองไหม
โอ้โห
<laughs> นะ เดี๋ยวจะบอกว่า พอดีเพื่อนเราข้างๆเนี่ย ให้ดูป้าก่อน ดูสภาพป้าก่อน นะ คือมีคนมาขอนั่งด้วยนะ เพราะว่าที่ food court เนี่ยเขาจะแบบต้องแชร์ที่นั่งกัน นะ แล้วเขาก็เลยแบบสั่งตรงนี้มา เราก็เลยแบบ เฮ้ย หอมมากแล้วดู นี่เห็นไหม ถ้วยมีหม้อไฟด้วย
จะบอกว่าที่เราเป็นอย่างเงี้ย คือที่นี่เขามี ช้อนมีนั่นนะ
อุปกรณ์ให้
แต่ว่าพอดีเราพกมาไง เพื่
เพื่อความสะดวกบางทีเราไปกินโน่นกินนี่เราจะได้แบบมีถ้วยช้อนใช้
อความสะดวก เผื่อกินระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะ
เราก็เลยหยิบมาใช้
ระหว่างนี้ป้าแบบดับร้อนด้วยน้ำอ้อยลด 30 เซนราคา 2 เหรียญนะคะลด 30
น้ำอ้อยที่นี่อร่อยดี
สดมาก โอเคอ่ะป้าชมชิมคนเดียวก็พอปะ
เออพอแล้วแต่ว่าเกรงใจเพื่อน
นะพอแล้วนะ นะจะมีซาวแท็ก <laughs> เขาบอกว่ายูต้องกินนะ เราบอกรอบหน้า พอเขายกมาปุ๊บหอมมากเราก็เลยบอกว่า
เราบอกว่านาวเลย
เราบอกรอบนี้เลยค่ะ
จาก Maxwell นะคะเดินข้ามมาแล้วก็เดินข้างๆวัดพระเขี้ยวแก้วก็จะมาที่ร้านขนมหวานร้านนี้ค่ะเพื่อนชาวสิงคโปร์ที่นั่งกินด้วยกันเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าชอบของหวานนะมากินที่นี่สิปรากฏว่าร้านปิดนะคะเราก็เลยเดินถ่ายรูปซึ่งคนไม่ค่อยมีเดินเลยณเวลานั้นนะคะมิถุนายน ก็ได้ถ่ายรูป เก็บมาเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินรอบๆ China Town ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็พบว่าแต่ละร้านเนี่ยเริ่มมีการปรับปรุงแล้วมีร้านใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยลานบริเวณที่เคยเป็น ฟู้ดคอร์ทนะคะตรงเนี้ยเขาก็ไม่มีละโล่งละ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนแต่ละร้านให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น เดินไปเดินมานะคะ เหลือเชื่อมากไปเจอตึกนี้ค่ะ สวยมากเป็นตึกที่แบบวาดขึ้นมาใหม่ ป้าชมก็เลยเก็บภาพมาฝากแล้วก็ปรากฏว่าเราก็เลยรู้ว่า กำแพงร้านเนี้ยเขาเปิดใหม่เหมือนกันเป็นร้านเปิดใหม่ร้านกาแฟร้านขายขนมปังขยาโทสไข่ลวก นะคะแล้วก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยก็ดูสวยงามทำให้แบบว่า บรรยากาศบริเวณ China Town เนี่ยดูดีขึ้นมาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่าน China Town นะคะ ก็มีร้านรวงต่างๆ เปิดใหม่มากมาย ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีการตกแต่งนะคะ ตึก แล้วก็ให้มีทิวทัศน์สวยงาม นี่ค่ะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ นี่เป็นภาพวาด อยู่บนผนังนะคะ สวยมากเลย ละเอียดงานละเอียด นะ ด้านบน อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ข้างบน
เขา open แล้วอะก็ไปกินกาแฟเขาซะหน่อย
โอเค <laughs> ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะ ตกแต่งด้วย กาแฟ โอ้ยกาแฟจริงนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าตกแต่งวางเฉยๆ มีน้ำกาแฟจริงๆ แล้วก็นี่ก็คือกระป๋องที่เขาใช้ นะคะ นี่ค่ะ เอาละ เนี่ยเขาเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆ เป็นของคนหนุ่มๆ แบบว่าสมัยใหม่นะคะ นี่ค่ะ ป้าชมพู่ ในร้านก็จะตกแต่งด้วยแบบ ของแบบเก่าๆนะ พาไปดูนี่ก่อน อันนี้ เครื่องเสียงนะ แผ่นเสียง แล้วก็เตารีดโบราณ นะ เมนูค่ะ โอเค แล้วก็เครื่องใส่น้ำแข็ง ป้าชมเมื่อกี้เนี่ย ข้างหลังอะ ที่ไม่ใช่ข้างหลังพูดผิด ไอ้ตรงหน้าประตูอะ
อ่า
ที่เป็นกับแก้วกาแฟอะ มีกาแฟจริงๆอยู่ข้างในนะ
ใช่ใช่รู้
เอาละค่ะ ขอนั่งด้วยแป๊บหนึ่ง คือ ตั้งอกตั้งใจมาก ของป้าชมกาแฟดำเรียกว่า
ไฟดำ โกปิโอ
โกปิโอ ของป้าทิมกาแฟเย็นใส่นมข้นเรียกโกปิซี แต่จริงๆแล้วคือตั้งใจจะไปกินชา ต้องบอกว่าเตซี แต่เห็นป้าชมเลยสั่งโกปี
อร่อย
ผิดพลาดทางเทคนิค อร่อย
ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่
ใช่
เข้ามาใกล้ๆนิดนึง ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็ที่เดินมาเจอ เพราะว่า
เพราะ
เดินมาจาก วัดพระเขี้ยวแก้ว มาทางด้านหลัง นะ ปรากฏว่าเห็นตึกสวยๆไงก็เลยเดินถ่ายเข้าเลี้ยวเข้ามา เห็นกำแพงเขาอะเป็นภาพวาดอะ สวย ที่เอามาให้ดู ทั้งถ่ายภาพทั้งถ่ายคลิปเนาะ เขาวาดสวยเต็มกำแพงเลยอะ แล้วทำให้เราอะต้องมาดูว่าหน้าร้านเขาคืออะไรเพราะถ่ายแต่กำแพงเขาไง
ใช่
พอมาดูหน้าร้านแล้วก็อ้าวหน้าร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็เลยหันไปดูเมนูว่าเขาขายอะไร ปรากฏเขาขายกาแฟไข่ลวกขนมปังมีพวก kaya toast แต่ว่ามี butter sugar มี butter คือมีหลายไส้อะนะแต่พอดีเรากินข้าวมาแล้วไง เราก็เลยกิน น้ำ
เราคิดว่า อันเนี้ย ถ้าเกิดครั้งหน้าเรามา China Town เนี่ยเราจะมาแวะกินร้านนี้
อืม ใช่
เพราะว่า
บรรยากาศดี
ใช่สวย
ข้างในตกแต่งแบบว่า ถ้าเปิดได้ยินเสียงเพลงก็คือเป็นเพลงรุ่นเก่า
ใช่
แล้วก็มีใช่ไหมที่แผ่นเสียงอะนะรุ่นเก่าๆแท้เลยอะ
ที่สำคัญมีห้องน้ำห้องท่าด้วย
อู้มีห้องน้ำ ประตูห้องน้ำอย่างดีเลยอะ เลิศอะ
นะวันนี้เราก็พามาสำรวจ China Town ค่ะก็จะเห็นว่ามี ร้านต่างๆเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร
ใช่
นะบางแต่ก่อนที่จะขาย souvenir เยอะก็เปลี่ยนมาเป็นซุปเปอร์เกาหลีบ้าง
ใช่
มีร้านอาหารที่แบบตกแต่งใหม่ๆบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูภาพประกอบ
ใช่
แล้วกันนะ
ใช่
โอเค
นะป้าชมเก็บภาพมาฝากนะคะ หลังจากที่เราดื่มกาแฟกันเรียบร้อยพักหายเหนื่อย เราก็เดินต่อค่ะ เดินต่อไปที่ร้านบีเชงเฮียงนะคะ เป็นร้านที่พวกป้าเนี่ยจะไปซื้อหมูแผ่น หมูหยองกรอบอะไรพวกนี้นะคะ ระหว่างทางแล้วก็เก็บภาพไปฝากค่ะ มาถึงร้านบีเชงเฮียงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ซื้อกลับไปกินกันที่เมืองไทย แล้วสองป้าก็เดินกลับมาที่โรงแรมนะคะ นี่ค่ะ โอเอเชียโฮเทล เพื่อเอาของมาเก็บ แล้วก็ออกมาเที่ยวใหม่ ตรงข้ามกับโรงแรมโอเอเชียโฮเทลนะคะ ก็จะเจอวัด วัดนี้ชื่อว่าวัดเฉิงหว่องเบียวนะคะ เป็นวัดลัทธิเต๋าอีกแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ค่ะ มีขนาดใหญ่ไม่มากนักนะคะ แต่ว่าเป็นวัดเก่าแก่ค่ะ พบกันต่อใน EP 5 ค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้